สภาพแบบนี้ บ่ไปเด้อจ้ะบ่ออกเด้อจ้ะ ให้ไปก็ไม่ไปนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ฉันยอมนะคะ เขายังไม่มากวาดทางเดินให้เลยนะทุกคน ทางเดินก็จะเป็นสองทางสองล้อนี้นะคะ ก็จะกวาดให้ทางนี้เดินนะคะ อันนี้ เธอดูน้ำแข็งบนต้นไม้ซะก่อน ปึ้งจ้ามุสาวาปึ้ง อันนี้คืออ่าบาคองนะคะ อะไรบาคอง หน้าต่างริมหน้าต่างหน้าต่างระเบียงบ้าน เออ อืม นี่ระเบียงบ้านดิฉันนะคะ มุสาวาปึ้ง <laughs> เมื่อเช้ามีนกมาเกาะนะทุกคน เราก็ไม่อยากไล่หรอก เพราะว่าเราก็คงจะเอ่อเราก็รู้แหละว่าข้างนอกมันหนาวไม่รู้จะไปหลบยังไงนะคะ เขาก็มาเกาะตรงเนี้ย ที่ว่ามันหักไปนะคะ อืม อันนี้ยังไม่หยุดตกนะจ๊ะ บรรยากาศแบบนี้ติดลบแปดองศา แต่มีความรู้สึกว่า สิบสอง องศาจ้ะ ฉันก็ไม่ออกแล้วตัว เห็นอย่างเงี้ยมีลมนะทุกคน เธอดูเธอดูอ่าธงอะค่ะที่เขาแขวนไว้ มาแล้วจ้า หิมะมาอีกแล้วจ้าบ่ไปเด้อค่ะโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันหยุดนะคะทุกคน ตอนแรกอะตั้งใจนะว่าจะไปซื้อหมูนะคะ มาทอดมาจะไปซื้อหมูมาตุนไว้นะคะ เพราะว่าไม่กี่วันช่อก็จะบินแล้วนะคะกะว่าไปซื้อหมูมาทอดแล้วก็ไปกินบนเครื่องบินนะคะ แต่เธอดูสภาพข้างนอกซะก่อนนะคะ ล้มละลายในความตั้งใจของฉันมากทุกคน คือมันแบบมันไปบ่ได้แม้ของเยตบอยอะยังไม่เท่าไหร่นะคะ ที่สต็อกโฮล์มคือไฟดับรถชนอุบัติเหตุทุกนาทีนะคะ เพราะว่าถนนลื่นมองไม่เห็นนู่นนี่นั่นนะคะ หนักสุดก็คือปารีสค่ะสาว มีคนตุ้ยไปแล้วหกคน เพราะว่าสภาพอากาศคือหนาวนะคะ หนาวมาก ช่อเองก็กูบ่เสี่ยงนะจ๊ะ <laughs> ไม่เสี่ยงที่จะออกไปทุกคน เพราะว่ามันหนาวเกินเว้ย ฉันก็แบบ อืม ไม่มีอะไรจะทำวันนี้ก็เอ่อมาแกะกล่องต่อนะคะ เป็นกล่องตัวนี้นะ นี่ The Body Lotion นะคะ ยังไม่หมดทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อน ยังไม่หมดนะจ๊ะ เพราะว่าเรายังแกะจนถึงวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้แกะแล้วนะทุกคน แกะแล้ว แล้วฉันก็ใช้แล้วด้วย โอ้โห จะเอาให้หมดเลยนะ จะเอาให้หมดก่อนที่จะกลับประเทศไทยนะคะทุกคน จะเอาไปให้พี่ๆด้วย พี่ๆบอกว่าไม่ต้องให้ เอามาจับเป็นของขวัญนะคะ ก็จะเอาของพวกนี้นะคะ ทุกคนไปจับเป็นของขวัญให้พี่ๆนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่ เหลือนิด เหลือนิดเดียวเองค่ะ นี่ เราก็ เราก็จับไอ้นี่เลย เอ่อ ยี่สิบเอ็ดนะ เออ ยี่สิบค่ะ ขอโทษค่ะ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเป็นตัวม้าค่ะทุกคน เหมือนเขาติด เหมือนเขาติด ติดเทปอ่ะ นี่ค่ะ ตัวขจัดสิวเซียนนะคะ วันที่ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดค่ะ ว้าย ตัวนี้ไม่ให้จับรางวัลนะ เพราะว่าชอบชอบมาก เอ้ยตาย ยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคนเป็นสครับนะคะ ขัดผิวขัดกาย เธอฉันบอกเลยว่ามันหอมมาก มันหอมแบบอ่อนนะคะ แต่ว่ามันติดคือติดนานมากจริงๆทุกคน ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ตัวเนี้ยของช่อน่ะมีอยู่ในห้องนะคะ เป็นกลิ่น อ่า เลมอน เป็นกลิ่นเลมอนกับมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันจะวิ่งออกไปให้ดูนะ คือในห้องฉันน่ะชอบมากโอ้ยเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เป็นอะไรเอ่ย ฉันเห็นรูป ฉันก็น้ำลายแตกแล้วจ้ะ ฉันบอกเลย ยี่สิบสาม เป็น เอ่อ shower gel นะคะ shower gel ครีมอาบน้ำนะคะ กลิ่นเสาวรสเธอ อ๋อ น้ำลายฉันแตก กลิ่นเสาวรสนะคะ ยี่สิบสาม เสร็จ ยี่สิบสี่ จ้า ยี่สิบสี่ เป็นอะไรเอ่ย ขออนุญาตอ่าน อ่า วิตามิน อี นะคะ บำรุงแขน บำรุง body นะคะ ไอ้ บำรุงร่างกายนะ บำรุงตามผิวนะคะ <laughs> วิตามินซีนะทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สุดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า จะสาว เธอเอาไปใช้เลยนะ ฉันบอกว่าเธอใช้วันนี้ถ้าเธอไม่อาบน้ำนะ มันหอมติดอีกสามวันฉันบอกเลยนะคะ ลงท้ายด้วยครีมเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า เก้าสิบหก ชั่วโมงนะ เธอคิดดูอ่ะ เก้า ฉันบ่ได้โม้นะเธอ เนี่ยค่ะ เก้าสิบ อันไหนวะ จิ้มมั่วจริงเลย เนี่ยค่ะ เก้าสิบหก ชั่วโมง คือถ้าเธอบ่อาบน้ำนะ เธอใช้ครีมตัวเนี้ย เก้าสิบหก ชั่วโมงอีหลีนะคะ เพราะว่าฉันอยู่นี่ฉันก็ไม่ได้อาบน้ำทุกวันเธอ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำทุกวันเพราะว่าแต่ก่อนนะตั้งคำถามว่าทำไมคนสวีเดนไม่ชอบอาบน้ำนะคะ อันนี้เข้าใจละ ใช้ครีมเอาค่ะทุกคน อันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะ วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็หมดค่ะทุกคน ว่าจะวิ่งมาวิ่งว่าจะวิ่งเอาในห้องน้ำให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นมะม่วงเลมอนมะนาวมะนาวไอเลมอนนั่นแหละทุกคนเลมอนกับมะม่วงกลิ่นนั้นนะคะ แต่เป็นสีสีเหลือง อันนี้เป็นสีขาว เธอเอ้ย อันเนี้ย สี่สิบแปด ชั่วโมงเขาจะบอกนะคะว่าความติดทนนานของเขาอะนานเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ตัวนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวเนี้ย เก้าสิบหก ชั่วโมง มันจะมีบอกนะทุกคน ถ้าเป็นโยเกิร์ต ถ้าเป็นพวกไอ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ พวกไอ อ่าครีมอะค่ะ ตัวนี้ก็ เก้าสิบหก ชั่วโมงเธอ แต่ว่ามันเป็นกระปุกเล็กนะคะ เนี่ย เป็นกระปุกเล็กตัวนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นกระปุกใหญ่นะคะ ทุกคนเอาไปไหน จ้วงผิด ตัวนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะ คนละเนื้อด้วย อันนี้เป็นเนื้อสี อันนี้เป็นเลมอนนะคะ ทุกคนเอาเป็น mango มันจะเขียนตรงนี้นะคะว่า mango มะม่วงนะคะ มันก็เป็นสี มันก็เป็นสีเหลืองอะเนาะ เฮ้ยเธอ ฉันบอกเลย The Body Shop นี้ the best เลยค่ะ the best the best <laughs> หมดแล้วค่ะ เปิดจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ หมดแล้ว ก็ แต่แดนเบิดแล้ว สวยมาก คือถามว่าอยากทิ้งกล่องไหมไม่อยากทิ้งกล่องนะ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะทุกคน เพราะว่าช่อไม่รู้ว่าช่อจะ เอ่อเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็ให้แฟนเอาไปทิ้งนะคะ ก็จะมีสองกล่องนี้ที่เราจะต้องทิ้งนะคะ ก็จะเป็นกล่องตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งช่อน่ะเปิดแล้วใช้มาแล้วค่ะทุกคน อ่า นี่จ้า เปิดแล้วก็ใช้เรียบร้อยจ้า สองกล่องเนี้ย ให้แฟนเอาไปทิ้งนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ คนไทยในต่างแดนนะคะ ตอนนี้เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวนะตือเพราะว่าไอแต่ละปีมันก็อย่างนี้เนาะ แต่ว่าสภาพร่างกายของเราอะคือแต่ละปีของ snow แต่ละปีของหิมะน่ะเขาจะมาแบบนี้ แต่ว่าแต่ละปีของมนุษย์เราอะมันก็แก่ลงเรื่อยๆเนาะ มันไม่ใช่แบบเด็กลงเรื่อยๆ แต่ละปีของเราไม่เท่ากัน <laughs> ของ snow ของหิมะน่ะเขาก็มาอย่างนี้ของเขาทุกปีก็คือมีพายุมั่งมีนู่นมีนั่นมั่งนะคะ แต่ว่าร่างกายของเราอะ่ะ มันไม่เหมือนทุกปีไง มันแก่ลงทุกปีนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคน ขอให้มีความสุขค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาขยะไปทิ้งด้วย